โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นรอก RYOBI ZAUBER LT MC นะครับผมเป็นสีพาสเทลนะครับผมสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากค่าย RYOBI นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตระกูลซาเบอร์นะครับผมแต่จะเป็นตัวใหม่ เพราะว่ามันจะเป็นแขนเกลียวด้วยนะครับผมชุดนี้ชุดนี้จะเป็นแขนเกลียวทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับเป็นเป็นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับมีตั้งแต่เบอร์พันนะครับผมเบอร์พัน เบอร์พันราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมสีนี้จัด กล้องถ่ายยากมากเลยนะครับผมเป็นสีสะท้อนแสงด้วยนะครับผม นะฮะ สองพันหนึ่ง นะครับผมเบอร์ สองพัน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมเบอร์ สามพัน สามพัน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจะเท่ากับซาเบอร์ G นะครับซาเบอร์ชมพูจะราคาเท่ากัน นะครับผมแล้วก็เบอร์ สี่พัน นะครับผมครบเบอร์เลยนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมมีของพร้อมพร้อมส่งเลยนะครับผมตัวนี้เป็นซาเบอร์ G นะครับผมซาเบอร์ตัวนี้ลูกปืนหกบวกหนึ่งตลับนะครับแขนเกลียวนะครับเบรกค่อนข้างจะนิ่มอยู่แล้วนะครับผมงานสวายแข่งนี่ชอบเลยนะครับผมพวกชุดนี้นะครับผม แล้วก็เบรกนะครับผมเบรกจะอยู่ที่ห้ากิโลนะครับผมตัวนี้เบรกห้ากิโล พวกนี้จะเป็นพวกงานสวายแข่งงานอ่างนี่เห็นชัดเลยนะครับผม เพื่อเป็นพวกงานแบบตกกลางคืนเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยนะครับผมชุดนี้ นะซาเบอร์ แอล ที นะครับผม นะจริงๆมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า รุ่นเลยนะครับผมที่เข้ามา แต่รุ่นนี้จะเป็นสีที่ สวยที่สุดนะครับผมสวยที่สุดเป็นสีออกพาสพาสเทลไปเลยนะครับผม นะครับ การเรียงตัวหนอนอะไรต่างๆนี่อย่างดีเลยนะครับผมชุดนี้นะฮะเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผม สามารถโทรสั่งได้เลยนะครับเฟซร้านก็พานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม สามารถจะส่งได้เลยนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ